สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำบอร์ดควบคุม Stepping Motor นะครับ เอาไปใช้ทดแทนมอเตอร์ อี เอฟ สำหรับคนที่ถ่ายดาวเคราะห์แล้ว ไม่อยากหมุนด้วยมือ ก็ใช้วิธีการเอามอเตอร์มาใส่แล้วกดรีโมทนะครับ ก็มันจะใช้ auto focus ไม่ได้นะ เน้นเน้น manual นะครับ แต่ว่าเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ ก็ไอตัวเนี้ยมันขายอยู่ ในจีนเนาะชุดหนึ่งเนี่ยมีรีโมทกับบอร์ด หนึ่งร้อย บาท ถูกมากนะครับ ค่าส่งนิดหน่อย ก็วิธีใช้ก็ต้อนป้อนไฟเข้าไปนะครับ ห้า โวลต์นะครับ นี่ผมเปิด ห้า โวลต์เนาะ นี่ดู power supply ห้า โวลต์อ่ะสมมติเปิดไฟปุ๊บเนี่ยหน้าจอมันก็จะติดบอก ก็นี้เป็นปุ่ม up down ก็คือการ เร่งลด speed นะ อันนี้ก็ซ้ายขวา อ่า โอเค ทีนี้ มอเตอร์ที่จะใช้ก็เป็น stepping motor นะ ถ้าตัวเล็กๆก็ได้ อย่างนี้ ตัวนี้เป็นตัวชื่อชื่อรุ่นว่า นี่ครับ ยี่สิบแปด บี วาย เจ สี่แปด ตัวนี้ตัวละ สามสิบสอง บาทนะ ใช้ไฟ ห้า โวลต์ ก็ง่ายๆ เอามาที่ เราก็ไปต่อ ต่อเกียร์ ต่อเกียร์เข้าไป กับ scope ของเรา แล้วแต่นะ จะ ใช้ coupling แบบไหน สายพานหรือว่าต่อตรงก็แล้วแต่ ก็เอามาเสียบนะครับ นี่เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วก็ มีมอเตอร์นะ เห็นเนาะ โอเค เอารีโมทออกมาก่อน โอเคนะ ก็นี่หมุน ผมเร่ง speed ไปเลย เจ็ดนะครับ หมุนเออนะ กดที่หยุด หมุนซ้าย หมุนขวา กดอีกทีหยุด อันนี้จะลด speed ลง อันนี้ speed เบอร์เจ็ดอ่าว่าจะลดลงมาเหลือ ต่ำสุดเลยเบอร์ศูนย์ หมุนขวา เออแทบแทบไม่เห็นเลยครับ หยุด อ่า กดใช้วิธีกดเพิ่ม speed นะ ใช้วิธีกด กดหมุนขวา กดอีกทีหยุด หมุนขวา หมุนขวา ช้ามากนะครับ เพราะมอเตอร์ตัวนี้มันมีเกียร์ ก็ต้อง speed เยอะๆหน่อย เจ็ด ปื๊ดนะเร็วทันใจ หยุด หมุนซ้าย กดอีกทีหยุด อ่า ก็เป็น เป็น เป็นซ้ายขวานะ กดซ้ำเป็นการหยุด แล้วนี้ up down ใช้ง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่ากลัวมอเตอร์แบบนี้แรงไม่พอ ตัวนี้สามสิบสองบาท บอร์ดนี้พร้อมรีโมทเนาะ ใช้รีโมทได้นะครับ นี่ลองรีโมทให้ดู อันนี้ลด speed นะ เพิ่ม speed เจ็ด หมุนขวา ปื๊ด หยุด หมุนซ้าย ปื๊ด หยุด อ่า ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดกลัวว่า มอเตอร์ตัวนี้เล็กไปไม่พอ ก็ซื้อใหม่ อันนี้สามสิบสองบาท ก็ไปซื้อใหม่ตัวหนึ่งประมาณร้อยยี่สิบนะ อันนี้ตัวใหญ่เลย นี่ตัว เป็นสิบสองมิลนะคูณสิบสองมิล ชื่อ นี่มาสิบ สิบเจ็ดนะครับก็เสียบเข้าไป เหมือนกันกด นะครับ หมุนปื๊ดเนื่องจากตัวนี้มันไม่มีเกียร์มันก็เลยจะหมุนเร็วหน่อยเอา speed ลงมาสักสาม สอง หยุด หยุดอ่าเนี่ยแรงเยอะแน่นอนแต่ว่ามันไม่มีเกียร์นะครับ ก็จะหมุนเร็วหน่อย โอเคใครสนใจก็ไปลองเอารูปไป search ในเว็บได้ หาไม่ยาก เนาะราคาก็ตัวนี้ ชุดหนึ่งร้อยยี่สิบป้อนไฟห้าโวลต์ใช้ได้เลย ไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะมันมีมาสำเร็จพร้อมรีโมท โอเคครับดีครับ